สวัสดีค่ะ ได้เวลาดูแลสุขภาพกับอโรคาวาไรตี้กันแล้วล่ะค่ะ ปัจจุบันสุขภาพการเจ็บป่วยในผู้สูงอายุ นอกจากจะมีสาเหตุจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารที่ไม่เหมาะสมแล้ว อุบัติเหตุก็เป็นสาเหตุสำคัญประการหนึ่งค่ะ โดยเฉพาะการล้มนะคะ แขกรับเชิญวัย เจ็ดสิบห้า ปีของเราในวันนี้ ก็เคยประสบอุบัติเหตุหกล้มจนไม่สามารถเดินได้ แล้วอะไรทำให้คุณยายเช้ากลับมาเดินได้อีกครั้ง คุณฟ้าอรุณรุ่งมีคำตอบรออยู่แล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณยายเช้า
สวัสดีจ้ะ
โอ้ยไหนคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วเอ่ย
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าแล้ว
จ้ะ
นะคะ แล้วแต่ว่าโอ้ยังยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่เลยเนาะนะคะ แล้วก่อนหน้านี้คุณยายมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้างเอ่ย
โอ้ก็เป็นล้มเป็นอะไรเรื่อยเนี่ย
เหรอคะเห็นถือไม้เท้ามาด้วยตอนเดินมา
นะ ก็มันเจ็บเพราะข้าวต้องถือไม้เท้ามันจะล้ม
เหรอคะ
จ้ะ
โอ้ก็แล้วก่อนหน้านี้คือเราเดินเหินได้
ได้เรามาล้มรถได้สิเราเดินไม่ได้เลยทีนี้เดินไม่ได้ต้องสามเดือนสี่เดือนแล้วเพิ่งจะเดินได้
โอ้โห
ใช้ไม้เท้าแล้วก็กินยาด้วย
ค่ะ ตอนช่วง สามสี่ เดือนถ้าเราจะไปไหนเราทำไงอะถัดไปเหรอ
เดินได้ยุ่มเรือนนิดๆหน่อยๆเนี่ยลงกระทุนไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะล้ม
ค่ะ
แล้วก็ทำห้องน้ำมายุ่มเรือนเลย
เหรอ โอ้ นะคะ ก็ด้วยความที่เราเดินเหินไม่สะดวกเนาะเขาก็แหมอำนวยความสะดวกให้คุณยายเนาะ
จ้ะ
นะคะ เข้าโรงพยาบาลทีบ่อยแค่ไหนคะ
โอ้ยบอยเนี่ยโรงพยาบาลน่ะขนาดเรื่อยนะหมอเบาหวานน่ะขนาดเรื่อยแล้วเพิ่งไปดูไปรู้ว่ามันหลดหมดแล้วเมื่อนี้กินน้ำเห็ดเนี้ยแล้วก็บอหลดหมดแล้ว
อ๋อ เอาเหรอ
แล้วทีนี้เขาว่าให้ไทยอดอาหารไว้เนี่ยเดี๋ยวไปกรวดอีกแล้วฉันไม่บอกเขาเราว่าฉันกินน้ำเห็ด ฉันกินไอ้นั่นก้อนหัวเลยเสียมกินแล้วอ้วนอึบเลย
อ๋อ ก็อ้วนอึบ
แล้วทีนี้ ทีนี้ก็ไปกินน้ำเห็ดแล้วมันหลดนิดๆเนี่ย
ลดนิดๆอ๋อ นะคะ นี่คือผอมลงบ้างแล้วนะ ตอนแรกนี่โอ้โห
ผอมนิดๆไปอ้วนผงยาอยู่กินไอ้หัวละเสียมอ่ะ
ค่ะ
อ้วนผงยาแล้วมากินน้ำเห็ดแล้วท้องเนี่ยหลด
ค่ะอ๋อ นะคะ ก็คือตอนแรกเรามีปัญหาเรื่องของเบาหวานด้วย
จ้ะความดันเบาหวานไขมันมีพร้อม
ใช่ไหมคะความดันด้วย ค่ะ มีพร้อมเลยนะ แล้วพอมาเจอน้ำเห็ดปุ๊บ
จ้ะ
เอาทุกอย่างไปให้หมด
น่ะ
ไม่มีเลยอ๋อนะคะ แล้วรู้จักกับน้ำเห็ดได้ยังไง
จ้ะ ก็ อีตีดถึงบอกว่าแม่กินน้ำเห็ดไม่ซื้อน้ำเห็ดแล้วมันซื้อมาแล้วมันก็หายไปกิน
เดี๋ยวนะอีตีคือใครเอ่ยลูกสาวปะ
อีตีดก็ลูกสาวบ้านมันอยู่เนี่ย
อ๋อ จ้ะ
ลูกสาวคนเหล็กเนี่ยบ้าน
จ้ะ
อืม
ค่ะ ก็คือลูกสาวคนเล็กมาบอก
เนี่ย
แม่กินน้ำเห็ดเถอะ
เออ
เชื่อเลยไหม
เถื่อเขาก็เอาไปให้กินก่อน
ค่ะ
เออ ก็ซื้อให้กินก่อนแล้วก็มาก็ซื้อเองเลย
<chuckles> ตอนแรกเขาให้ชิมลาง <laughs> เอาให้คุณแม่กินฟรีก่อน เสร็จแล้วคราวหลังคุณแม่ว่ากินดีคุณแม่ซื้อเองเลย นี่ไม่ง้อเออนะคะ
ซื้อเอง
แล้วตอนนี้ก็เลยสุขภาพร่างกายแข็งแรง
จ้ะ มัน
ตอนนี้เดินเหินอะไรคล่องแล้วหรือยัง
เดินคล่องแล้วเราอยู่ๆก็เท่ากินของแหลงยายเจ็บยายนะต้องไม่กินของแหลง
ค่ะ
กินนกกินกายกินไม่ได้ของมีปีกินไม่ได้เจ็บยาย
เออ จ้ะ จ้ะเนาะเดินเหินไปไหนมาไหนได้ไปวัดได้ด้วย
ไปวัดได้ไปก็ไอ้ตีเขาก็มีรถนี่ก็ขึ้นรถยนต์ไป
ทำบุญได้ ค่ะ โอ้โฮนะคะ ก็เรียกว่าชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ
จ้า
พอไม่มีปัญหาทางด้านสุขภาพ
เราไม่เคยเป็นลมเป็นไรนะตอนก็กินยานี่เราไม่เป็นลมเมื่อก่อนเป็นลมบ่อยใช่ไม่รู้เป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวเป็นลม
โอ้โฮ ค่ะ นะคะ
ไม่รู้ไม่เห็นเป็นนี่
เออ <laughs>
เราพอท้ายท่อมันงี้ไม่มีเพลียมีล่ามีอะไรเลยนะไปได้เลยเนี่ย
จ้ะ โอ้ ไปได้เรื่อยเลย
ฮะ
สบาย เงี้ยสบายแล้วนะคะ
<laughs> เราไม่เคยเราไม่เคยคิดอะไรนะอยู่บ้านไม่ต้องคิดอะไรนอนดูอยู่ก็สวดมนต์แล้วก็นอนหลับ
ค่ะ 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 เนาะนะคะ พอร่างกายดีจิตใจก็สบายนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะฟ้าอรุณรุ่งมีของขวัญจากธรรมชาติมามอบให้กับคุณยายด้วยนี่นะคะ
อ่า
กับน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพนะคะ มามอบให้คุณยายเช้า
อ่าโมทนาสาธุเอ
นะคะ โอ้ขอบพระคุณค่ะ
อ
แม้วัยจะเพิ่มขึ้น ก็สามารถมีสุขภาพแข็งแรงได้ อย่ารอให้ป่วยถึงจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพนะคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด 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 เก้า เพราะความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐครับ